ไม่ได้
เหรอ
เคยไปอยู่แต่ว่าไม่เคยลงไปไม่เคย
เล่นใช่ไหม
ไม่เคย
โอ้โคตรสนุกเล่นน้ำทะเล
ว่า เล่นอยู่เล่นน่ะแต่ว่า
เออ
ทำปลาหมึกเลยจ้ะ
แม่ดาเคยไปแต่แม่บุญถินนี่แหละไม่เคยไป
ใช่ไหม
ไม่เคยไปเลยสักครั้งหนึ่ง
อืมพี่สาวสมัยก่อนกรุงเทพก็ไม่เคยไปนะตอนเป็นสาวอะ่ะ
ครั้งหนึ่งก็ไม่เคยไป
ตอนมาเป็นประธานแม่บ้านเป็นอบตนี่แหละไปทั่วประเทศอะไปทั่วโลกเกือบทั่วโลกอะ
แต่ก็ไม่เป็นไร ไปแถวๆนี้ก็ดี อยู่
ไปหลายที่อยู่นะพี่อะ
ไปหลายที่ก็ตอนไปกับลุงนี่แหละ
เหรอที่ไปอบรมกับลุงนะเหรอ
เห็นไหม อบรมก็ได้ไปก็ไปแค่
อืม อืม
สกลนี่แหละก็
อื มที่ว่าลุงอันแบ่งไก่ให้นะ
เป็ด
แบ่งเป็ดให้
ของแม่บุญถินจะมีเป็ดแค่
อัน
4ตัวน้อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสอบถามใหม่ดีกว่านะคะเนาะ FC จ๋านะคะ ตอนนี้เรามาฟังน้องบุญถินนะคะเล่าขวัญลุงนะคะเป็นห้องเล่าขวัญนะคะ น้องบุญถินเล่าใหม่ คุณลุงยังไงนะ
ก็ตอนนั้นเนาะก็คุณลุงก็เป็นคนประชาชนคนธรรมดาเหมือนเราเนาะก็เลยไป
เออ อ่า เล่าขวัญแล้วนะคะอันนี้คือการเล่าขวัญคุณลุงพลนะคะ
นะคะ ก็ได้ไปที่เนาะเขา
อืมอืม
บ้านนานกเขาเนาะเขา
อ่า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 
แบบ เศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละคุณลุงก็ไป
อ่า น่ะ
แล้วเราก็ไป
อื
อยู่ด้วยกันนี่แหละ
มอืมอืม
ก็ได้ร้องรำทำเพลงเขาก็ให้ต้นไม้ให้อะไรมานะตอนที่กลับมาก็
อื ม
เขาก็มีเป็ดหนุ่มสาวให้คนละคู่เนาะตัวผู้ตัวเมียนะคะ
อืม
แต่พอจะกลับมานะคะของแม่บุญถินได้ตัวเล็ก4ตัว ถ้าตัวเล็ก4ตัวก็เลย ไม่เอาแล้วแบบนี้ไม่เอา
แม่บุญถินโวยวาย
แล้วตัวใหญ่มันไปไหนตัวใหญ่มันไปไหน
มันเขาไม่พอกันนะ
เดี๋ยวฟังเล่าให้จบก่อนเยอะ เออเออ
ได้ทุกคน
เออ
คนตั้งไปตั้งเยอะเลยตั้งเยอะตั้งหลายบ้านเนาะ
เออ อืม
แล้วก็คุณลุงก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ คุณลุงก็เลยบอกว่าเอ้า งั้นลุงจะเปลี่ยนเอา
อืม
โอ้ คนอื่นไปตั้งเยอะตั้งแยะนะเขาไม่เปลี่ยนให้นะ
เออก็อืม
เพราะว่าของแม่บุญถินมันมี4ตัวแต่มันมีตัวเล็ก
อื
ของเขาเนี่ยมันพร้อมไข่แล้ว
ม อืม
เขาได้กี่ตัวล่ะ
เขาก็ได้คู่กันหนุ่มสาวเป็ดหนุ่มสาวเป็น
หนุ่มสาวคู่
อืม
คู่
กันของแม่บุญถินตัวเล็กเลยให้สี่ตัว
ให้ 4แต่แม่บุญถินไม่พอใจ
ให้
มันจะไม่รอดนะสิ
อ๋อ
เพราะว่า
เอาก็มันได้เยอะไงเขาได้คู่เขาได้สองตัวแต่
ได้เยอะก็ไม่อยากได้
เกิดมันตายล่ะ
แม่ถินได้สี่ตัว
ได้4ตัวแล้วแล้วคุณลุงก็มาเปิดดูเขาก็ใส่กระสอบมาเนาะ
อ่า
อืม
คุณลุงมาเปิดดูคุณลุงก็บอกว่าอ้าวงั้นให้ผมเอาผมเปลี่ยนเอา เอ้าทำไมลุงมีน้ำใจแบบนี
นั่นเห็น้ไหม
ลุงเป็นผู้เสียสละ
เห็นไหม
ไม่ว่ามันจะรอดหรือไม่รอดลุงก็เอา
วางไว้เนอะแป้ง แป้งมึงฟังไว้
จะรอดก็ลุงก็ไปก็สนุกสนานด้วยกันลุงก็ร้องเพลงตอนกลางคืนของเขามีเนาะเขาก็มีจัดคาราโอเกะกัน
อืม อืม
ลุงก็ร้องเพลงแล้วก็บอกว่า
เป็นกรรมการโรงเรียนลุงยังเสียสละเลยเสียสละเวลา
มา นั่นแหละ
วางไว้เนอะแป้งมึงมีไหน
ไปทำให้ทุกอย่าง
คือจริงลุงก็เลย
อืม
ก็เป็นชาวบ้านเหมือนกันนี่แหละลุงก็ยังเสียสละนะถ้าเป็นคนอื่นนะเขาก็ไม่เอาแล้วเนาะเพราะว่ามันเล็ก
อืม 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 สุเทพบอกว่าลุงเสียสละขนาดไปถางนาเขาก็ไม่เอาตังค์
เพราะว่ามันตัวเล็ก
อืม
ก็มีลุงนี่แหละ
อืม
เสียสละเวลามีงาน
งั้นผมเอาก็ได้ลุงบอก
อืม เล่า
โรงเรียนน่ะ
เรื่องลุงเยอะ
เราก็เลย
เวลามีงานโรงเรียนกกตูมเนี่ย
ๆเออ
เอา
เล่าขวนลุงเยอะ
เห็นไหมลุงเสียสละลุงมาเสียสละ
ถ้าลุงเอาก็ให้ลุงเด้
ๆเออ
แม่บุญถิ่นก็อยากได้ตัวหนุ่มสาวเนาะมันจะพร้อมไข่แล้ว
เออ โอ้
โอ้ยเต็มปาก
คอยแล้ว ใครจะไม่อยากได้นะคะ
โอ้ ย
น้องดาจ๋าคือตัวที่แม่ถิ่นที่ลุงเสียสละให้มันพร้อมไข่ฟังดี
ก็ ฟังนะคะ FC มันพร้อมไข่นะ
เข้าใจ
ๆโอ
เข้าใจ
มันเป็นหนุ่มเป็น้สาวใหญ่หมดแล้วมันเป็นพร้อมไข่แล้วแต่ของแม่บุญถิ่นมันอ๊อกอ๊อกอ๊อกอยู่มัน
อ๋อ อืม
ก็ลุงเป็น
น้อยๆอยู่นะ
อ๋อ
ผู้เสียสละอยู่แล้ว
เอาข้าวไปนึ่งแล้วมาเล่าต่อ
ก็มันเรื่องจริง
นั่นนะ FC ฟังไว้ฝากถึงแป้งเด้อค่ะบักแป้งบักแป้งนะคะ
ตอนนั้นนะ เพราะเราก็ไปอยู่ด้วยกันก็ไปนอนด้วยกันแต่นอนคนละมันเป็นเนาะเขาก็ให้ที่หลับที่นอน
อืม อืม อื
เราก็จะมีผู้ชาย
ก็มีร้อง
ม
นอนกับผู้ชายผู้หญิง
เพลงอะไร
อืม
นอนกับผู้หญิง
ลุงก็โอ้ยสบายได้ลุงนะ
อื
เพราะว่าเราเนาะเขียนหนังสือทำอะไรก็ไม่เป็นเขียนโครงการอะไรก็ให้ลุง
ม อืม ให้ลูกเขียนไปเลย
หมดเลย
ว้า โถ
จริง
โอ
ลุงเป็นหัว้ ให้ลุงเป็นหัวหน้ากลุ่ม
ลุงก็ไม่เกี่ยงนะลุงก็เขียนให้ทุกกลุ่มนั่นแหละ
โอ
สบายเด้
แล้วเวลาตอนกลางคืนอ่ะเขาจะร้องรำทำเพลงเนาะ
้นะคะ
โอ้ยลุงก็ไปร้องเพลง
ลุงก็จะไปร้องเพลง
ลุงอีกแล้วเหรอ
ลุงอีกแล้ว
เอาลุงร้องเพลงนะเรื่องร้องเพลงนี้ลุง
เก่ง
แล้วลุงก็เป็นหัวหน้าด้วย
เป็นหัวหน้าแล้วก็เขียนโครงการ
เออ
เพราะว่า
อะไรลุงก็
ลุงนี่นะจะ
จัดการให้หมด
แป้งมึงฟังไว้เนอะ
ก็เลยอยากจะไปกับลุงนั่นแหละตอนนั้นลุงไม่ได้ลุงก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเรานี่แหละ
เป็นคนธรรมดาแต่ลุงอ่ะพูดเสียงดังฟังชัดแล้วลุงก็รู้ทุกอย่างไง
นั่นแหละ
สรุปแล้วลุงลวกเหลียมู
<laughs> ก็เหมือนก็ลุงก็เป็นเหมือนเพื่อนๆกันนี่แหละตอนนั้นอ่ะ
พี่พูดเป็นคอนเทนต์พูดเหนือลวกเหลียมู คือฉลาดกว่าเพื่อนนะคะ
ก็เป็น ฉลาดแล้วก็เขียนก็เก่งแล้วก็เป็นก็มีอะไรเนาะมีความพริบไหวเราก็เดี๋ยวไหวพริบดี
เออ
ก็เขียนอะไรอะไรเขาเอาอะไรมาให้ลุงก็บอกว่าเอา ดีหมดนั่นแหละ
เดี๋ยวพี่จะให้สองซ่องน้อยที่สัมภาษณ์พี่นะ
มีไหวพริบดีแล้วก็
แต่พี่จะบอกให้ FC พี่เป็นกลางเดี๋ยวของพี่
วิสัยทัศ
ก็
มีเรื่อง
คนอื่นนะเขาจะเอาแล้วตัวเล็กๆมันกำลังออก
น์กว้างไกล
ยิบยิบยิบอยู่น่ะใครจะเอาเนาะ
ใช่ไหม อ๋อน้องดาจ๋า
ลุงก็ยังเอาแต่ลุงออกไปเลี้ยงก็มันก็คงจะ
ยก ใช่ไหม ใหญ่
มันก็ใหญ่อยู่
มันก็รอดใช่ไหม
พ่อก็ลุงก็ทนุถนอมมันเลี้ยงดีเนาะ
ยังเล่าไม่หมด มีอะไรเล่าต่อ
<laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะก็
ไปอบรมก็ลุงเป็นหัวหน้า
เล่าเรื่องลุงตั้งแต่สมัย
เขียนโครงการก็ให้ลุงเขียนนะคะ FC เขามูนี่นะเอาลุงหมดอะ
ก็ให้ลุงเขียนแล้วลุ งก็เขียนเก่งเนาะ
เออ
อย่างเราเนี่ยจบป.4 ก็ไม่จบเนาะ
เออ
<laughs> ก็เลยให้ลุงเขียน ลุงก็เอ้ยลุงก็ยินดีได้ลุงก็ไม่ได้ว่าอะไรเด้
ใช่ไหมใช่ไหม
ลุงก็ไม่ว่าอะไรเลยให้ทำอะไรลุงก็ทำล้างให้สะอาดแล้วบอก
สรุปอะไรก็ลุงพล
เอาก็ละ
ยังไม่ได้ล้าง
แช่น้ำเกลืออีกเด้
เอาน้ำเกลือมาอีกน้ำเกลือมานี่อีกมานี่อีก สรุปแล้วอันไห ก็ลุงพลใช่ไหม
เอาก็ลุงพลแล้วก็ตอนนั้นก็
อ๋อ
เหมือนก็เป็นคนเราเนาะลุงก็นั่นแหละถึงสนิทสนมกับลุงแล้วก็
อ๋อ
มาติดตามลุงเลยอยู่ด้วยกันนี่แหละ
อันนี้เพิ่งได้ยินเรื่องนี้จากน้องบุญถิ่นครั้งแรกที่เราไปอันศาลด้วยกัน น้องถิ่นเล่าเรื่องลุง นะคะนี่มันจะไม่คาวแล้วเกลือใส่
เอาเกลือใส่อีกเนาะใส่เนาะ
แล้วพี่หอมหั่นเด้อ
หั่นลวกก่อนลวกก่อนตั้งน้ำร้อนให้พี่ก่อน
ลวกก่อนนั่นแหละ
นะไม่ได้หั่นก่อนค่อยลวกบอก
ไม่ ลวกก่อนดีกว่าหั่นง่ายเดี๋ยวตั้งน้ำให้พี่
น้ำบอก
เสียงดังไปถึงที่เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่นี่ จับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ลวกก่อนลวกก่อนลวกก่อนอย่างนั้น
เพราะเขาว่าเรื่องของเขา
นี่อันนี้จับ
โอ้ไม่อย่าเพิ่งลวกก่อนลวกก่อนพวกพี่สาว จะง่าย
เคยทำเนาะ
เคยทำยำนี่พี่ไม่เคยทำพี่เคยทำไม่ต้องห่วง
ถ้าพี่หอมเคยทำก็ทำแต่ว่าไอ้ สาวมนบอกว่าให้ใส่เกลือแล้วเนาะแช่เกลือแล้วเนาะนั่นน่ะน้ำเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วลวกมาก่อนนะตั้งหม้อให้พี่หน่อย
ตั้งหม้
พี่ลวกตั้งหม้อ
อเราก็เอา
ไม่ต้องใส่น้ำเยอะเด้อ
เดี๋ยวให้พี่หอมจัดการเด้อ
เดี๋ยวพี่สอนทำให้
ค่อยจะไปเก็บห้องให้มันแล้วก่อนห้องยังไม่แล้วเลย
อัน น้องอันนี้ให้พี่หน่อย ตั้งน้ำให้พี่ เดี๋ยวพี่จะเล่าหนูดาจะเอาไหมหนูนาจะเอาคลิปพี่ไหม
นี่นะคะเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะแม่ถิ่นก็ยัง
อันนี้ก็คือนะคะสรุปสองนางเล่าเป้ลุงนะคะเนาะ เล่าขวนลุงนะคะ
ลุงไม่ว่าบอกถ้าเรา
เรียบร้อย เราล่าเล่าขวนนะคะอันนะก็คือโอ๊ยอันนี้หายไปไหนละคลิปปีหายไปไหนละนะคะก็พูดถึงความดีความเสียสละนะคะของคุณลุงนะคะเนาะ
ก็เราเล่าความจริง เราไม่ได้ว่าแบบ ก็พูดประจำแหละแม่บุญถิ่นนะพูดประจำเพราะว่าก็ไปสัมผัสกับลุงจริงๆนั่นแหละ
พูดตลอดเนี่ยความประทับใจถึงมาอยู่กับลุงนะคะ นะคะเราพูดความจริงนะคะ
ขนาดคนอื่นเขาไม่เอาเด้เนาะได้ตัวไม่เท่าเพื่อนเนาะ แต่ลุงเอา
ก็ลุงเสียสละไงโอเคเอาไป เดี๋ยวพี่ใส่กับน้องบุญ
มันจะล้มแล้วเห็นไหมมันจะเตะแล้วของพี่หอม
อัน ของพี่หอมนะเดี๋ยวพี่หอม
เดี๋ยวต้มน้ำลวกให้พี่หอมก่อน
อันน้องบุญถิ่นแค่คลิปที่เราไม่เยอะอย่างนี้เรามาแย่งกันก็ได้แต่ทีนี้ถ้าเยอะเราไม่ทำนี่เป็นเรา คือเราก็เอาเราก็อันนี้น้องดาจะเอาด้วยไหมคลิปพี่อะ คลิปพี่ดังนะ
พี่จะเล่าอะไร
พี่จะเล่าเรื่องพี่เขาปลอมช่องพี่แล้วพี่จะทำงานไปด้วย ไม่เล่าอย่างเดียว
น้ำเราทำอะไร
เดี๋ยวพี่จะทำต้มน้ำให้พี่ด้วยเดี๋ยวก่อน
เอาขี้ดำๆมันยังไม่ออกหมดเลย
เดี๋ยวล้างอีกนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลวก อันนี้พี่อันนี้เดี๋ยวพี่ลงช้า ลงคลิปช้า อันนี้ไปจะไหลแล้วนี่ ก็พี่ลืมปิดเนี่ย เราลงแต่เรา ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เราเล่าความดีไม่เล่าความชั่วนะคะเล่าความดีของลุงความดีของลุง ของพี่หอมถ้าน้องดาไม่นี่ก็มาเอาของพี่บุญถิ่นมาเอาของพี่เราทำด้วยแล้วคุยด้วย
มันเยอะอยู่กับน้ำนะ
ใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะใส่น้ำน้อยนะ ใส่น้ำหน่อยเดียว เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง บุญถิ่นอันเอาแล้วเดี๋ยวช่วยลงให้พี่หน่อยด้วยพี่จะเล่ากับบุญถิ่นสองช่องเราก็ได้
ได้ เดี๋ยวแม่ถึงยังไม่ถึง8บอก
ไม่ถึงไปเอาถึง 8
ได้แล้วได้แล้ว
ไปเอาถึง8